เป็นปลื้มศิลปิน
เป็นปลื้มศิลปิน
อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงก่อนเบรกกลางชั่วโมงนี้คุณผู้ฟังว่า Tono กับ The Dust รออยู่แล้วนะฮะ แล้วตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วล่ะอยู่ในห้องส่งกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขาดอีกหนึ่งคนกำลังเดินเข้ามา
ครับผม
พูดถึง Tono and The Dust แล้วเนี่ย
ครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อวงว่า Tono and The Dust แสดงว่า The Dust นี่รวมตัวกันมาก่อน
ครับ
แล้วก็โตโน่นี่มาทีหลัง
ครับ
รู้จักกันได้ยังไง
ก็เริ่มที่โน่เขาเป็นนักแสดง เอ้ย มาจากบ้านเดอะสตาร์
อ่า
ครับ ส่วนพวกเรา เล่นใต้ดินกันมา
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ย พอดีนักร้องเราออกไปทางสายอาชีพก็คือไปเล่นกลางคืน
อืม
แต่ว่าพวกเราเนี่ยอยากทำตามความฝันที่พวกเราเคยฝันกันไว้ก็คือทำเพลงอยู่ค่าย ทำเพลงที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้ววันนั้นมีผู้ใหญ่จากทาง แกรมมี่
อืม
มาแจ้งเนาะว่าโตโน่อยากได้วงครับ
อืม
ประจวบเหมาะพอดีที่เราขาดนักร้องไป
อืม
ก็เลยส่งคลิปที่ออดิชั่นไปครับ
อืมแล้วก็ได้เข้ามาในค่าย
ใช่ครับ
แล้วพอมาเจอกับโตโน่เนี่ยใช้เวลาปรับตัวกันเยอะไหมเพราะอีกคนนึงก็ต้องบอกว่าดังมาก
ครับ
ส่วนเราเนี่ยยังอาจจะในระดับหนึ่งที่มีบางกลุ่มเนี่ยรู้จักเราแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเราพอมาเจอกันแล้วเนี่ยปรับตัวกันยากหรือเปล่า
โชคดีครับที่นิสัยคล้ายๆกันไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิต
อืม
หรือว่าความชอบในแนวเพลง
อืม
ครับค่อนข้างคล้ายกันก็ไม่ยากครับ
อือฮึเล่นป๊อปร็อกเนี่ยมีใครเป็นแรงบันดาลใจ
จริงๆภาพที่เราเห็นออกไปเนี่ยมันเป็นป๊อปร็อกเนาะแต่จริงๆที่เราชอบเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นร็อกที่ค่อนข้างดุร้ายครับ
อืม อืม Megadeth หรือเปล่า
จริงๆ
<laughs>
ถ้าเป็นยุคสมัยก่อนก็อาจจะเป็น Megadeth ครับแต่ว่าสมัยใหม่ใหม่ขึ้นมาหน่อยเราก็จะชอบพวก
อ่า
A7X อะไรพวกนี้ครับ Metallica
อืม ก็จะเป็นเพลงที่หนักเหมือนกันอือฮึแบบร้องก็จะมีสำรอกดังๆ
ครับ ครับสำรอกตัวโน่เองอาจจะสำรอกไม่ได้ก็จะเป็นพี่มือกีตาร์เป็นคนสำรอกแทนครับพี่ฝุ่น
อ่าโอเค ก็แสดงว่าคนอื่นก็ร้องด้วย
ก็มี
ครับ
คอรัสใช่ก็มีตามมี
อืม
แต่ละคนก็จะมีแนวของตัวเองครับอย่างพี่ฝุ่นเขาก็จะเป็นวากเกอร์
อืม
ร้องเสียงวากเสียงแตกเสียง distortion
อืม อืม
พี่อีกก็จะเป็นแนวแรปแรปเปอร์ครับ
อืม อืมมีโอกาสจะได้ฟังไหม
น่าจะต้องมีครับกำลังคิดโปรเจกต์อยู่
ผมคาดหวังว่า
อืมอืมอืม
ในระยะเวลาใกล้เนี่ยน่า
อืมอืม
ครับ
จะมี
ส่วน น้องตั้มมือกลองก็จะเป็น
<laughs> ดูดูดูหน้าเราไม่อยากเชื่อ
ครับ
เอ้า
ส่วนน้องตั้มมือกลองก็จะเป็นแนวร้องเสียงหล่อเสียงสูงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่า อืม
ครับผมจัสตินบีเบอร์ครับผม
จัสตินบีเบอร์ ส่วนโตโน่
ครับ
หลังจากลูกพี่ลูกน้องหายไป เราก็เงียบไปเลย ใกล้ไมค์นิดนึงน้องไม่ต้องกลัวนะ <laughs> โอเคหลังจากลูกพี่ลูกน้องหาย
ครับ
เลิกไปเนี่ยเราก็หายไปช่วงที่หายไปเนี่ยเราไปทำอะไร
ก็มีถ่ายละครครับถ่ายละครแล้วก็ทำเพลง
อืม อืมสองอย่าง
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ทัวร์
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ทัวร์คอนเสิร์ตทำเพลงแล้วก็ถ่ายละคร
อืม
แต่ว่าถ่ายละครมันก็จะกินเวลาไป7 วันเพราะว่าละครมัน3
อืม
เรื่อง
ก็เป็นละครทางช่อง
ช่องวันครับ
อ่าพูดถึงเรื่องของงานแล้วเดี๋ยวพี่จะถามอะไรแต่พี่ลืมไปละโอเคตั้งแต่เราออกจากบ้านมาเราก็มีพัฒนาการหลายๆอย่างให้ได้เห็นโดยเฉพาะเรื่องของการร้องเพลงทั้งที่อยู่ในบ้านที่เรามีปัญหาแต่ว่าพอออกมาเสร็จเนี่ยก็มีการปรับหลายๆอย่างเราฝึกตัวเองยังไงเพราะว่าบางคนพี่เห็นเขาได้แชมป์ผ่านไปปีนึง
ครับ
<laughs> เขาก็ยังไม่ดีขึ้นแต่โตโน่พัฒนาขึ้นเยอะ
ครับ
ฝึกยังไงฮะ
คงเป็นเพราะว่าเราแย่มากครับ เราเริ่มมาจากแย่มากเราไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลย
อืม อืม อืม
นะครับไม่เคยเรียนไม่เคยคือ แค่ชอบอย่างเดียวในตอนนั้นนะครับ
อืมอืม
แต่พอต้องมาร้องให้แฟนๆเขามีความสุขเขาสนุกอ่ะ
อืม
มันก็ต้องมีสติอะไรมากขึ้น
อืม
<laughs> ครับ
มีอืม
ก็พยายามฝึกกับแบบฝึกที่ทางครูเขาส่งมาให้ทางมือถือ
อืม
ครับก่อนจะร้องผมก็ต้อง bubble ผมก็ต้อง warm เสียง
อืม
นะครับหรือพอได้ซ้อมกับเพื่อนบ่อยๆ
อืม
เพลงมันก็เริ่มชินกับโน้ตมันก็เริ่ม
อืม
เจอวิธีร้องในแบบต่างๆที่แบบมันจะช่วยผ่อนแรงเราได้หรือว่า
อืม อืม
วิธีการทำเสียง เสียงหลบหรือเสียงที่ขึ้นสูงหรือเสียงแตกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ค่อยๆฝึกไป
อืม อืม อืมก็แสดงว่าเราก็ฝึกทุกครั้งแล้วก็คุมให้ได้ทุกอย่าง
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่า
อือฮะ
ถ้าไม่ฝึกเลยอ่ะผมไม่ไหวแน่ครับ
อืม
ตอนประกวดมันเพี้ยนกระจายครับสติสตังค์หลุดหมดเพราะว่า
อืม อืม
มันมีแต่ความจะสนุกอย่างเดียว
อืม
ครับแต่ตอนนี้สิ่งที่มันต้องปรับเปลี่ยนคือเรารู้แล้วล่ะว่าเรามีปัญหาในเรื่องของเทคนิค เราก็พยายามฝึกเพิ่มแล้วก็เรื่องของการควบคุมสติ
อืม อืม
นะครับแต่สิ่งที่ยังอยู่เหมือนเดิมคือความมันแล้วก็ความสุขเวลาที่ได้ขึ้นเวที
อืม อ่าครั้งแรกเลยที่ขึ้นเวทีในนามของ Tono and The Dust เนี่ย ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
อืมเล่าบรรยากาศตอนนั้นนิดนึง
ตอนนั้นเราเล่นที่ภูเก็ตหรืออุดร
อุดร อุดร
อุดร
ครับ
อืม
คืองานแรกที่เราได้เริ่มเป็นงานใหญ่ของจังหวัดอุดรเลยครับ
อืมอืม
งานเขาดาว
เล่นเป็นวงปิดเขาดาวคือ
อืม
เริ่มนับเขาดาวไปพร้อมกับพวกเรา
อืม
แล้ววันนั้นผมจำได้ว่ามีรุ่นพี่ เก่งๆเยอะเลยครับมีทั้ง AB Normal มี
อืม
แบ็ค
Blackhead
อืม
นะครับ ก็ คือก่อนขึ้นนะกดดันครับ
อืม
กดดันแต่ว่าพอได้เล่นแล้วนะมีความสุข
อือฮึ
มีความสุขไม่ใช่เพราะเราเล่นดีที่สุดนะครับ
อือฮึ
แต่เป็นเพราะว่าแฟนๆรัก
อืม
เพราะแฟนๆสนุกไปกับเรา
อือฮึ
แล้วก็คือมองข้ามไปถึงความแบบ อ้าวเดี๋ยวไม่ติดไม่ติดเดี๋ยวกีตาร์ดังไม่ดังเพราะตอนนั้นเราต้องมันไม่ใช่แค่เรา5คนทีมงานจริงๆมันมีทั้ง
อืมอืม อืม
sound engineer มีทั้งเด็ก
อืม
เพื่อนๆ stage ในวงอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
อือฮึ
ทีมเวิร์กมันก็ยังต้องฝึกใหม่กันหมด
อือฮึ
ใช่ครับยังมีข้อผิดพลาดแต่มันผ่านมาได้ดีเพราะทุกคนมาแล้วอยากจะสนุกทุกคนมาแล้วอยากจะมีความสุข
อืม กระแสตอบรับดีไหม
ดีมากครับ
อือฮึก็แสดงว่าโล่งกับงานแรก
ดีมาก โล่งครับไม่น่าเชื่อว่างานแรกคนดูมา ก็เป็นพันนะครับ
<laughs> อ่า
แน่นแน่นแน่นยูดีทาวเลย
ก็เป็นแฟนคลับที่ตามมาจากในบ้านด้วย
ทั้งแฟนคลับในบ้านแล้วก็แฟนคลับที่อยู่อุดรครับ
อืมด้วยความที่โตโน่มาตั้งแต่ซีซั่นที่6ตอนนี้มันซีซั่นที่11แล้ว
ครับ
พี่จะถามทุกคนเลยที่มาจากเรียลิตี้โชว์ระยะเวลาที่ผ่านไปเนี่ยแฟนคลับเราหายไปบ้างไหม
หายครับ
อืม
หายก็แฟนคลับก็จะมีที่ไปเชียร์คนอื่น ด้วยแล้วก็มีที่ พอเรามีแฟ
อืม
นคลับที่เขาชอบแบบเราอีกแบบหนึ่งก็
อืม อืม
อาจจะ คือผมเคยบอกตั้งแต่ตอนที่ออกมาจากบ้านใหม่ๆครับว่าแฟนคลับหรือแฟนเพลงนะมีสิทธิ์ที่จะเลือกชอบเลือกรักศิลปินได้ว่าศิลปินทำตัวแบบนี้เราถึงจะรัก
อืม อืมอืม อืม
ศิลปินสไตล์แบบนี้เราถึงจะรัก
อืม
แล้วมันก็มีศิลปินหน้าใหม่เข้ามาได้อยู่เสมอ
อืม
แต่ศิลปินน่ะ ไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
ศิลปินมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำให้ทุกๆคนมีความสุขไม่ว่าเขาจะชอบหรือไม่ชอบเรา
อืม
เพราะมันคือความฝันและมันคือหน้าที่ของเรา
แล้วเราดูแลแฟนคลับที่เหลือเนี่ยยังไง
ผมโชคดีครับตรงที่ ผมถือว่าทุกคนเป็นแฟนคลับผม
อืม
ผมไม่สนใจว่าคนที่มาในงานจะรู้จักหรือไม่รู้จักผม
อืม
ไม่สนใจว่าเขาจะใส่เสื้อชื่อผมหรือถือป้ายไฟชื่อผมไหม
อืม
แต่ถ้าเข้ามาอยู่ใน รัศมีของความฝันหรือความมันของเรา
<laughs>
เขาต้องมันเขาต้องมีความสุข
อืม อืม
ดังนั้น สำหรับผมแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องของแฟนคลับเฉพาะกลุ่มแล้ว
อืม
ผมข้ามผ่านในเรื่องของแฟนคลับที่มาคอยกังวลว่าแฟนคลับใครมากแฟนคลับใครน้อย
อืม
แบบตอนที่แข่งแล้วผมไม่ได้แข่งกับใคร
อืม อืม
แต่ตอนนี้ผมทุกๆคนที่มาดูคอนเสิร์ตผม คือแฟนของเราทุกคนดังนั้น วิธีการดูแลของผมมีอยู่อย่างเดียว
อืม
คือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดบนเวทีครับผม
อืมอ่า พูดถึงซิงเกิลล่าสุดทิ้งระยะห่างจากซิงเกิลที่แล้วนานเหมือนกันเนาะ
นั่น
2 ปีหรือ3
โอ้ไม่
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอ้าวเหรอโอ
ครับ
ใช่ครับ
เคแสดงว่าวิกิพีเดียผิด
ครับ
<laughs> โอเคระยะเวลาที่หายไปเนี่ยเรามีคิดไหมว่าเราจะลองทำเพลงแนวไหนออกมาบ้างหรือว่ามีรูปแบบไหนบ้างที่วางแผนเอาไว้ว่าในอนาคตเนี่ยอยากจะทำแล้วก็เป็น sound ที่เรายังไม่เคยทำ
มีครับ
อืม
ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะต้องเป็นตัวตนของเราแล้ว
อืม
ครับคือ ตอนนี้เราไม่ได้มีโอกาสตั้งแต่เราเข้ามาเป็น The Dust ทั้ง 5 คนนะครับ
อืมอืม
เราได้ทำเพลงในแบบที่ ผู้ใหญ่
อืม
มองแล้วก็ชื่นชอบแล้ว
อืม
นะครับว่ามันเหมาะสมกับตัวเรามาประมาณ 5เพลง
อืม
เพลงแรกคือบ้าคิดถึง
อืม
นะครับเพลงที่2คือจะหยุดเวลาได้ไหม
อืม
3คืออยากเป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกดีประกอบละคร
อืม
ฟ้ากระจ่างดาว
อืม
4คือประกอบภาพยนตร์คือ LOVE
อืม
เพลงล่าสุดคือนับดาวด้วยกันไหม
อืม
นะครับซึ่งนับดาวด้วยกันไหมล่าสุดเนี่ยเราเป็นคนออกแบบเรื่องของดนตรีวิธีการร้องเองทั้งหมด
อืม อืม
นะครับ แต่ก้าวต่อไปในการที่เราจะเดินคงจะเป็นในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลง
อืม
หรือว่าทำนองเราคงจะทำกันเองทั้งหมด
อืม
ในแบบของเราที่พวกเราชอบจริงๆนั่นก็คือ
อืม
ร็อกแบบหนักๆแบบที่พวกเราชอบหรือเวลาที่พวกเราเล่นสดแล้วพวกเราเป็นแบบนั้น
อืม อืม อืม
ครับ
หนักนี่คือหนักประมาณไหน ตอนนี้ได้คิดกันบ้างหรือยังหรือว่ามีแผนวางไว้ประมาณไหน
คือจริงๆมันแต่ละคนมีความฝันแล้วก็มีความถนัดอย่างที่เพื่อนบอกไปตั้งแต่แรกครับผมก็คงจะเป็น
อืม อืมอืม
ร้องลายหลักของผมตอนนี้ผมพยายามกำลังฝึกในเรื่องของการ
อืม
วาก
อ่า
วากอยู่บ้างนะครับแต่ว่า
อืมอืม
ยังไม่ได้ ขนาดเป็นแบบมืออาชีพ
อืม
ได้แบบ แบบ
Retrospect
อืม
Retrospect หรือว่า Ebola หรืออะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็จะมีวิธีการร้องที่ผมก็ไม่ได้ชอบที่จะวากแบบนั้น
อืมอืม
ผมก็มีวิธีที่ผมอยากจะใช้คำบางคำเท่านั้นที่ผมจะใช้วิธีกระแทก
อืม
หรือใส่อารมณ์ในแบบของผมนะครับซึ่งผมไม่รู้มันถูกไม่ถูก
อืม อืม
แต่มันคือ feel ของผม
อืม
นะครับส่วนในเรื่องของการวากหนักๆไปเลยก็จะมีพี่ฝุ่น
อืมช่วย
ที่คอยช่วยใช่ครับพี่ซันจะเป็นคนที่คอยร้องลายประสานให้เพลงมีความเพราะขึ้น
อืม อืม
นะครับ เพื่อนๆทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองหมดครับผม
อืมก็ประกอบกันเป็น Tono and the Dust อย่างลงตัวที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆถามว่าเรามี ไอดอล
อือฮึ
หรือมีแม่แบบไหมในการที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขาก็มีนะครับอย่าง
อืม
ถ้าเพื่อนๆฟังเพลงฝรั่งก็จะมีวงหนึ่งที่ชื่อว่า Avenged หรือ A7X นะครับ
อืมอืม
ซึ่งนั่นเรา ยิ่งเราได้มีโอกาสไปดูพวกเขาเล่นสดอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเราได้อะไรมาเยอะ
อือฮึ
ที่จะเอามาพัฒนาวงเรา
ล่าสุดพี่เห็นรูปของเราสามคนกลับมารวมกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
ก็มีโตโน่มี
ฤทธิ์มีกัน
ลิศแล้วก็มีกันจะมีอะไรพิเศษไหมให้แฟนเพลง
ครับ